นี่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 
อื ม
เห็นไหมพี่น้อง
พุ่นนะมันสิบ่เห็นลีคักลีแน่
ปีนหูไปทางนั้นปะ
วิ่งมาทางพี่
นี่ มันหนาว
หมันซา
งานช้าวะ
เจ้าหมันซา
ได้ชม
ไปแล้วไปแล้วเพนไลเครียดพุ่นพุ่นพุ่นท่านอยู่บ่ ท่านเซย
ทันเชยทันเชยนี่
ใหญ่บ่
โอ้ยเยอะได้เขียดผู้
อืม
น่ะ หนาวได้พอดี
ว้าจนบ่เห็น สมพ่อจังยางไปเห็นฟออุ้งอุ้งมองเนาะ
เออเขตผู้ตัวนี้เออมาหาชนแถวเฟิงนี่ดิ นี่ นี่ สองคน กราบทักทายสบายดีพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก้า วันนี้กะสิพาไปหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงทงลงท้าคือเก้าวันนี้กะไปหาการหาเงินคือแต่เก้าหั่นแหละ ผมพร้อมพองพร้อม ไปไปกันเลย นี่ตอนนี้ก็ลงมาฮอดทงฮอดท้าแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาการหาเงินหาจักซิมีพี่เลยเนาะ ลมก็หนาวหนาวแบบนี้มีแต่ลมออกมากลางทงก็ได้เขตกะจักสิออกบ่แน่เลยละ แมงจีน่ายก็คือว่าบ่เห็น ก็หาเยิงหาเลาะเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักสิได้พี่เลยเดาะ บ่มีแนวกินก็เลยมาหาอยู่หากิน กลางเว้นผัดไปขุดมัน บ่มีเวลาไปหา ดาวก็เลยมาหากลางคืนพี่น้องเอ้ย แต่เป็นแบบนี้จักสิมีพี่เลยบ่เด้อเด้อเด้อ ลมหนาวแบบนี้เขียดก็คือสิบ่ออกดอก แฮงขี้นายก็บ่เห็นจักโต นี่แมงจีนาย ตัวแรกแห้งมานพี่น้องเอ้ยนี่ ก็เห็นตัวหนึง สีมานอยู่บ่เด้เนาะมื้อนี้เนาะ ตัวที่สอง นับตัวก็ได้บัดนี้ ลมหนาวก็ดอ มีพี่เด้อ นี่ตัวนี้จิโล จิโลจิน่าย หาเลาะตามขั้นหน้านี่แหละ เขียดกะมิดจีรีมื้อนี้ หนาวเขียดกะบ่ออกพี่น้องเอ้ย มากับน้องสาว
โคม โคมบ่มีแสง
โคมมืดนะ
นี่ โอ้ขนาดโคมบ่
โอ้โคมเพิ่นบ่หุงเพิ่นยังเห็นเขตเฉย
โคมบ่เห็นไปเห็นมา
คนหมานเนาะ
จับบ่
โคมเบิดเพิ่นว่ามาฮอดแล้วก็ได้ สิเลย
นี่
อืมตัวเยอะเติมเนาะ แน่มาเลยเด้ อันนี้ยังบ่เห็นเขียดจ้าตัว
มันหนาวแล้วมันเข้าไป
หนาวหลุมเนาะ หนาวแห้งแล้วมาฮอดทงให้เต็กลม ยามลมกลางคืนอีแล้วเนาะบาดมันนี้ซะเนาะ สงสัยเด้สงสัยที่ยามกลางคืนอีแหละ ที่ไหนก็บ่เห็น
มันหนาว
อากาศร้อนเชอเออ
บ่ออก
เครียดหลายหลายมา มื้อนี้เชอบ่มานดอกเป็นแบบนี้ นี
คนเฮาหูน้อย
่ เครียดขาค่ำ เพิ่นลีเพิ่นซนอยู่ หนาว หาก็ได้โตทำอีทได้เขตก็ได้ ยังมาแต่หึงแต่นั่น หาก็เห็นเขตวันนี้แหละ
นี่เอ้าน้อยแท้
พี่โล
เขียนนี่แหละ เขียนหน้าน้อย
หมอในยามคุมอีแหละ
อ๋อมันหนาวดิ นี่เอาอยู่บ่น้อยก็เราบอกอยู่เนาะ
โอ้ยน้อยก็รอปล่อยสิ
น้อยแห้ง
เขตก็น้อยเกิน เขตใหญ่ไปทั้งเรือมืด
โอ้ยโคมก็ได้
เฮ้ยเขตหน้า
นี่มันหลี หนาว
อืมเพิ่นหนาว
จนบ่เห็น
เขตหน้าเขตหมู
โคมกะเบิด
อืมเนี่ยเขตน้อยกันนี้น่ะ
พอแต่มา
ลีสนอยู่ย่าๆเลย
หนาว
หายะเลยอากาศหนาวมันบ่ออก นะตัวนี้ก็สนอยู่ฮะนี่
เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นนะ
บ่คักบ่เห็นอีหลีได้ลีคักอีหลี เออ ถ้าบ่นางลงก็บ่เห็น
โอ้ยแค่หน้าค่อยไป
ไปทางเลยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พูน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  ทันบ่
โอ้ ท่าน แค่หน้าน้อย
อย่าบ่ อย่าว่าเฮาฮู้
ท่านอันที่นี่แหละ ให้มันหนาวนะสะสะแล้วพอดีมันดองเลยเนี่ย
อ้าวมันนางซนอยู่แถวนี้ แถวเรียบคันนี่แหละ
เห็นสะแบบนี้แล้วก็ยังพูด
ที่ได้ก็เห็นช่องตู้นะ เขียดกับบ่มีเนาะบ่มานอะไรมันนี่ คือว้าวแล้วเนาะลมหนาว เขียดกับบ่อ้อ บ่คืออากาศร้อน อากาศร้อนเสะเออเฮามาเลย ลีน้องไงน่ะ นี่
อืม จนบ่ได้เห็นเนาะเสื้อตัวหนึ่งเด้
เด้อเด้อ หลงแล้วบ่ตัวนึงอยู่ห้องหัน
อืมก็ได้ตัวใหญ่
ราคากัน ชิเลยว่า น่ะ หนาวได้พอลี
ว้าจนบ่เห็น สมพ่อจังยางไปเห็นเฟาะอุ้งอุ้งมองเนาะ
เออเขตผู้ตัวนี้เออมันหาโซนแถวเฟิงนี่ดิ
เพิ่นมาแล้วสองตัว
หากระมานมันนี่แต่มา
สาวดาวหมาน
ได้ช่องตู ตาย <laughs> เห็นหน้าเห็นหน้าพี่น้อง ป้านะอากาศหนาวพอลีคักเลย
อ๋อจะบ่ได้เห็นนี่
ตัวปลาแค่ใหญ่ กระปับ
เพิ่นเพิ่นลี
<laughs> นี่ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหมานก็จนบ่จะเห็นพุ่นได้ ไปมาแล้วไปไป
โคมบ่หง
ผู้คมผู้หงหมานนี่เลย
นี่
อ๋อ สนนะพี่น้อง จะสิบ่เห็น
ลีคักลีแหน่
เห็นแต่โหน้อยนึง เขียดโม่
ขนาดโคมบ่หงได้นี่อ้าเหนียว
โอ้ตัวใหญ่เติมเนาะ
เขียดตัวผู้ข้างดำ
โอ้ เห็ดตะพูอีแหละ
หน้าข้างมันดำ
เออคันเขียดตัวแม่น่ะใหญ่กว่านี้ได้ ตัวบากใหญ่คันตัวแม่ นี่เขียดผู้ เอ้ยอากาศหนาวคนลีชนเนาะ เข้ามาฮ้อนตะเก้านาเฮายากาศแล้วดอกเซลๆอันนี้เฮ็ด ได้เบิ่งคักๆได้พุ่นให้จังเห็นนะ อุ้ยนะตัวนี้กับพี่น้อง ว้าว นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นตะหลัง ขับปับ
อ๋อจนบ่เห็น
<laughs> ตัวเมได้ตัวนี้นะ แน่ หมานอยู่เด้เฮากะ
มันหนาวเด้
นั่น
กูค่อยก็ยังหนาวบ่ได้ว่าแต่สี
นี่ ก็เรียกว่าสิบ่หมานมื้อนี้ก็หมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย น่ะแค่น้อยก็ยังลีซนน่ะอีเตอเตอเฟิงผู้ หนาวแห้งอะไรได้ อืมน่ะขาค่ำนี่กันเนี่ย นี่ เขียดขาค่ำ
มีแต่บ่อนเห็นแต่บ่อนมันลี
นี่เขียดขาค่ำ อุ้ย <laughs> สีดองไปปะแล้วนี่
อ้าพุ่นพุ่นจนบ่ได้เห็น
นี่นี่นี่
กบทันที สาวดาวหมานได้พุ่นเพิ่นผู้หมาน
คนหากินหมานมาได้ นั่งไปด้วยหากินหมานก็ได้ เขียดขาค่ำ
จนสิบ่เห็น
นี่
โอ้ยหลี พู้น
<laughs>
บ่ไป
ไปเพื่อหนาวเนาะลีเปล่า
ขาคำ
เขียดขาค่ำ นั่งไปแล้วได้ยา
ผู้ถ่ายแจ้งหน่อย
ว้าว เขียดหน้าเขียดหน้า อืมออกอยู่ได้ หาได้เบิ่งคักๆเขียดกับพี่น้องเอ้ย มันลีมันซนอยู่เนี่ย นี่ นี่ อากาศหนาว เขตกะลีคักลีเนจนสิบ่เห็น ลีคักลีเนลีแท้ลีว่า นี่นะ นี่นะความลีความสอนของเพิ่นนะ โอ้ ลีแท้ลีว่าพี่น้องเอ้ยเขตก็ได้ โอ้ย
บ่จนบ่เห็น
นะตัวนี้กันนี่
โอ้สองตัว
สองตัว
นะ
อ้ายมาอีกแล้ว
พุบทีละตัวก็ได้ มันมันมัน
อย่าจับปลาสองมือ
อืม
<laughs> จับเขตสองมือลองเบิ่งกันเด้อ บ่แม่นจับปลาสองมือจับเขตสองมือได้อยู่แต่ว่า นี่ <laughs>
ลีเป็นลีมันไล่นะ
เชื่อคือเห็นอีวางนั้นอีกตัวหนึ่งนี่นะเห็นตาตา นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องนี่
อืม
นี่
มือกว้างเราจนบ่เห็น
<laughs> เห็นแล้ว
นี่นี่เห็นแล้ว
แน่บ่ได้จับสองได้จับสามได้ป่ะนี้ได้
มันลีคักอะไรเนาะมันมันหนาว
หนาวว่าค่อยบ่หมานหมานคือเก้าพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> คิดว่าสิได้ในตอนฮ้อนมาหนาวก็ได้คือเก้า ยังได้หลาย เอาสาม ได้แล้ว ว้าวใหญ่เด้ เขียดจ้ะนะ เขียดโม่ <laughs> ปอตะเมหมานอีกแล้ว เขียดโม่เขียดโม่ ข้างบดำเขียดแม่ ข้างเขียดผู้แล้วข้างดำข้างอยู่นี่สีดำดำไปเขียดผู้ แต่กระตูบ่ใหญ่ชั้นนี้ ตัวขาวๆนี่นี่นี่เพิ่นลีนะ
อ๋อ
เพิ่นลี
ใหญ่อีหลี
เพิ่นว่าเฮาบ่เห็นนะ เห็นคือเก่า
เฮ็ดผู้ไปจาก
เห็นแม่นี่เนี่ยข้างขาว เห็นหน้าแม่
อืมผักหนอกก็มี
นี่
อืม
เขตผู้มันก็ข้างดำ
เพิ่นหมานได้ ไปแล้วไปแล้วเพิ่นไล่เขียดพุ่นพุ่นพุ่นทันอยู่บ่ ทันเสย
ทันเจยทันเจยนี่
ใหญ่บ่
โอ้ยเยอะได้เขียดผู้
อืม
โอ้ยตัวนี้นี่นี่ นี่
อืม
นี่
ตั้งมันหลีค่ะเกาหลีนะ
นี่ เนี่ยได้อีกแล้ว นี่สองตัว ไปตาข้ามตอนนี้มือเลยได้พี่น้องให้วันนี้ เขตเฮากะได้ได้แล้วไปมือ นี่ตัดภาพมาตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาเทาะเบิ่งเขตเฮากันเนาะว่าสิได้ซำเลย นั่นกันเด้อ นี่ นี่ อุ้ย ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ของน้องสาวตัวนี้ นี่ สองคน ให้ประมาณนี้เขียดบ่ออกมื้อนี้นะพี่น้องให้ลมหนาว ก็ได้ซ้ำนี้แหละก็ถือว่าได้อยู่ซ้ำนี้ก็ได้เนาะ ก็มาประมาณอยู่ เธอซ้ำตอนฮ้อนเสือบ่ซ้ำแหละ ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าได้แต่เพราะว่ามันลมหนาวแห้งๆมื้อนี้นะ ถ้ามีดาวขึ้นว่าสิบ่ได้ซ้ำ ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่ามาและมื้อนี้ก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยพบกับดาวคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย